Let's go over there.
ลงนี่นะ
สองพันห้า
Let's do this.
ลงแยก ยิงใช่ไหมก็ลงแยก
ไม่ได้ยิน
คนทุกครั้งที่กูจะลงแยกพอกูบอกลงแยกปุ๊บไม่มีใครได้ยิน
First blood. Well, someone's been a rascal. Level two.
We're already inside the
คนข้างใน
Good strategizing.
No worries, mate. Stand back, knuckle clusters. Launching me knuckle cluster. Materials, mateys. Lucky for you, I've got some extra supplies here.
เอามัน
เอ้าขึ้นตรงไหนแล้ววะเนี่ย
สวยเดี๋ยวตัวเดียว
ต่อยมันต่อยมันโอ้
That was the last one in
ต่อยมัน
ยืนมอง ยืนมองสักหน่อยนึง
Reloading.
สองชุดพอเหลือเหลือ
คอนโทรลเลอร์นี่ก็ได้
มีแมงมุมปะไปดอก
เหลือให้ยิงอยู่เหรอ
มันยังไม่หายไปอะ
ก็ยังอยู่อยู่
มีแมงมุมดีกว่า มีไฟเดอร์เซนหลบได้บอกเอาละ ไฟเดอร์เซนไม่ทำงาน
Recharging shield.
ไม่อะไรวะนะ
Got
วงไปทางไหน เข้าวงดิ ไปไหนดีอะเข้าไปนี่ดีกว่า
Get your asses.
เขาโดดจะมาแล้ว
นี่
นี่ไง มันได้ยินเสียงกูบิดมอไซค์มันวิ่งหนีจำหายไปแล้ว
อ้าว
Oi, extra supplies here.
เข้านะเข้านะ
โซโก้ต้องนี้เดี๋ยววะ
Got a weapon supply bin.
I have a perk คือ
พร้อมไหม
ไม่
เข้าแม่ง
Found extra supplies.
โอ้ my god
มานั่งดักอยู่เหรอ
Getting shot at.
Enemy knuckle cluster. Reloading.
ทำไมมันไม่โดนปอแปะวะ
They spotted me. I'm taking shots. Enemy.
จะน็อกจะน็อก
We wiped the bloody floor with that squad.
ฉัน เห็นเธอ เนียนเนียน
Care package over there.
ไหน อะไรดังปรึ๊ดใครยิงปรึ๊ดเมื่อกี้
Getting shot at.
Shooting a frag mag.
ผมนี่ชุบได้
That ring's far.
Nine
There. Replicator on it. Need to recharge my shields.
โยนเพลินไปหน่อยเมื่อกี้
ทั้งหมดไปกี่ลูกกันอะ
ห้าลูก เฮ้ย อ่า เวน
Mother load.
The ring's closing in a minute.
จะน็อก
Launching the arc star.
Same thing happened to two of my aunties, and they're fine.
ว้า
Firing a frag.
We took the crown off the kill leader.
สุด ก็สุดแล้วแหละ ไอ้
Ring closing in
แม่นยำ
มึงก็ปาเล่น
forty-five.
เกินอยู่เดี๋ยวก็บ่นว่าหมดอีก
If you're hurting,
Recharging my shields.
หมดอีกแล้ว
Tower. Healing up.
ทำไมมันมาทีละคนสองคนนะ
Enemy spotted. Over there.
บินใส่
ยูมันก็อย่าบินใส่ขนาดนั้น
Here goes nothing.
มันจะดักระวงเลยเหรอทำไมมันเป็นอย่างนี้วะมาทีละไม่เทน
Clown there. Lucky me. Boy, me knuckle cluster.
แม่นยำ
Letting rip.
ออกแตกเข้าเลือดออกแตกเข้าเลือดน็อกตาย ไม่มีอะไร
ว้าย
Launching me knuckle cluster.
แม่นยำ
Letting rip.
อย่า
Boy, me knuckle cluster.
แกมัน
We've got an airstrike.
อืมเราตัวนี้เราก็ไอ้นี่แล้วนี่วะ
ไม่บินเอาเท่กว่า กีตาร์ได้ด้วย อ่า
Healing. I'll walk it off.
Patching myself up.
จิ้มเข้าไปที่แขน
อ๋อชิว
ด้านหน้า
มี
แม่นยำ
ก็แตก
The ring is near.
แม่นยำอย่างรุนแรง
อยู่แล้ว
Listen up, fellas, the ring
เอาเจ้าเอ้ยโดน ลัด
ลาด
on the wrong side of it.
เออ
Busting out heat shield.
สาม สอง หนึ่ง เพิ่ม
Looky here. Got me ultimate, mate. This is gonna be a blast.
ไหนเอ่ย
Knuckle cluster out.
ออกฟ้า
Cracked an enemy shield.
Taking damage. Broke their shield. Recharging my shield.
Oi, extra supplies here.
โอ้โห
มีตี้ลงด้วยเพิ่งลงเมื่อกี้
เอาพี่ยู
ตรงบ้านนี้
They're far away.
โอ้โห สี่หกเอาอะไรดีวะเอาหกแล้วกัน
On you, mate.
โอ้โห
Looky here, lads.
บ้านไหน นะหน่อย
We're inside the ring.
Watch out, competitor is close.
เดี๋ยวเข้าให้
ลองโบดีฟ้า
ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนแต่เห็นคนลง ไม่รู้ว่าตัวปลอมหรือเปล่านะเพราะมันนิ่งๆอยู่
ข้างล่างยังไม่โดนฟาร์ม
อยู่นี่ จ้า
Head that way, fellas.
ผมจะเข้านี่
เออ
เราให้มันมาติดตรงนี้ก็ได้
เอ้าได้ปลายมาทำอะไรตรงเนี้ย ต่อยอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้คนเดียวอ่ะ
Shooting an arc star.
ตายเลยเหรอ
มันมีคนจ้ำไปจ้ำมาอยู่เนี่ย
ใช่เลยแล้วอีกที่หนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยระเบิดใครบ้างเนี่ย แล้วมาวางอันติที่เดียวกันกูจะรู้ไหมว่าใครของใคร
ก็หลบทั้งคู่ มันเหนืดทั้งคู่อ่ะ
ป่วย กูไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร มันชบกัน
มันปั๊ม มันปั๊ม กูรู้แล้ว มันปั๊ม
Shot at.
มันปั๊ม มัน มันปั๊ม มันมาปั๊มกัน
เอ้า ที่ไหนอีกเนี่ยซ้ำกูทำไม
Killed an enemy.
We put down
มันมาปั๊มไอ้พวกเนี้ย
mate.
ตัวไลฟ์ไลน์เต็มเลย
I need a barrel mod.
ที่งงงๆอยู่แต่ว่ามันแปลกที่แบบลายมันอยู่เฉย
หาบาเรล
ตัวจีนเปล่าวะ
ไปตรงกู
Joker here.
โอ้โห แล้วผมไม่ได้อยู่ด้วย อ่าแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
โดนโดน เป็นน้องไฟ มันโดนไฟเผาโดนไฟเผาโดนไฟเผาอยู่โดนไฟเผาอยู่
ตายหมดเลยเหรอ
โดนไฟเผาอยู่มันแล้วมันวิ่งออกไปแล้ว
หน่วยแบกว่ะโอ
Juicing me shield.
้ กูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูกดออกเกมแล้วด้วย
อาร์คสตาร์ปาติดหน้าอกสองดอกทำไมมันไม่ ล้มอ่ะมันนัดละเก้าสิบไม่ใช่หรอ
Healing, give me a sec.
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า โอ้ยนึกว่าเก้าสิบ
ๆโหแม่งมี perk ไอ้เหี้ยโอ้แม่งโอ้ my god
อาร์คอยู่ไหนอีก
เอาจริง
ขอหน่อยดิ
ไร
เด็กเก็บของมาแล้วจู
เจาะมันมากเลย <laughs> ยิงติดสองดอก Airdrop use I ปิ้ว
Ultimate's ready. Let's give these jokers.
ถ้ามึง ได้เกาะไปมึงก็พักๆให้มันฮิวก่อนก็ได้อยู่
หืม
ได้แล้วไปเล่นได้แล้วไปสู้เลยมันมันไม่ฟื้นให้อะ เมื่อกี้กูให้ไปแล้วเหมือนไม่ได้ให้เลยอะมันไม่ได้มันไม่ได้ดีขึ้นเลย
ก็โดนยิงอยู่
ก็ให้ก็หลบหลบหลบไอ้นี่หน่อย
กูรู้สึกอยากให้ปืนเหี้ยนี้ออกจาก airdrop แล้ววะ
สัมผัสฉันบอกว่ามันอยู่นั่นไง
Enemy over there. Spotted an enemy.
กูยิงระยะนี้ไม่ได้ปืนกูหยิบมาปืนใกล้ล้วน
โถเอ้ย อีกหนึ่ง โอ้โห มันยำ
อยู่นี่อยู่นี่สองตัว
Topping them up, love. Your hands. Stand back, flux firing.
กำลัง ตามไปอยู่
Launching me arc star.
มึงก็ตามไม่สนกูเลย บนโขดหิน เดี๋ยวอ้อม
ร้อยสิบเก้ากลางกระบาลเน้นๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าไม่รีบยิงนะเมื่อกี้
Reloading.
หน้าผม
They spotted me. I'm taking shots.
หน้าเรา
ก็แตก
An enemy shield.
สวย
ชาภารกิจให้ด้วย เอ่ะ
Stand back, knuckle cluster fire.
ตามไปเลย
Need to recharge my shield.
เอาตัวต่อไปเลย
Reload. Move that way.
They spotted me. I'm taking shots. Need to recharge my shields.
หน่อยหน่อยหน่อยปั๊มก่อน
Broke that enemy shield.
เธอจะไปไหนเอ้า ไม่โดนโถเออ
Reloading.
อีกตี้นั้นน่ะ
ที่สุดท้ายแหละ
Here comes the old knuckle cluster. Stand back, knuckle cluster's firing. Ultimate's ready to go.
อยู่ไหน
Spotted a clown over there. Mother load. Drop it. Hold on to you.
Ring close.
ว่าตัวปลอม
Reload.
ก่อเกือบแตกกว่านั้น มุมนี้ชุบได้นะ
Rings close.
อย่า
เหลือตัวเดียว
เอ้า เออ
Rings near thirty on the clock.
โดน ซ้ำ มันควรเหลือตัวเดียวเหลือแต่ตัวแรกไม่ใช่เหรอ
ฮิฮิ
มันชุบตอนไหน
โอเค ปืนมันแรงอะเนาะ
อะไรวะ